สวัสดีค่ะ แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มีวิธีดีๆมาแนะนำกันนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ใน TikTok ของเรากันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมา search คำว่า เค เอ็ม Social กันนะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้กดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามากรอกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ และสำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาที่ปุ่มสีแดงด้านล่างตรงนี้ได้เลย และเมื่อเราสมัครใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กดลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ของเรานะคะ ทางด้านนี้ก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะคลิกไปที่ TikTok ของเรากัน เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการค่ะ และในส่วนของบริการนะคะ ก็สามารถเลือกบริการที่เราต้องการไปได้เลย ก็จะมี rate ราคาการรับประกันแจ้งเราอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรากลับไปที่ TikTok ของเรากัน เมื่อเราเลือกโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มยอดแชร์แล้วนะคะ ก็ให้กด Copy Link ไปที่ด้านบนได้เลย เสร็จแล้วนะคะ ก็กลับมาที่เว็บไซต์ของเรา นำลิงก์มาใส่ที่ช่องนี้ได้เลย ในส่วนของจำนวนนะคะ ก็เพิ่มจำนวนยอดแชร์ที่เราต้องการไปได้เลยนะคะ วันนี้เราก็จะเพิ่มไป หนึ่งร้อย แชร์กันเลยนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าเวลาเฉลี่ยให้เรานั่นเอง และค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะ ก็ไม่ถึง หนึ่ง บาทกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดสั่งซื้อไปได้เลย เมื่อเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะคะ ต้องการเช็คสถานะของตัวเองนะคะ ก็สามารถคลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อตรงนี้กันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีสถานะของเราขึ้นโชว์รอดำเนินการอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านบนนี้ก็จะเป็นค่าบริการบริการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้เลือกทำการไปแล้วนะคะ หมายเลขด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เข้าใช้งานใหม่หรือยอดเงินไม่พอ ก็สามารถคลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาที่ปุ่มเติมเงินนะคะ ก็จะมี สาม ช่องทางให้เราเลือกนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะคะ True Money Wallet และก็ Cryptocurrency ค่ะ ทั้ง สาม บริการนี้นะคะ ก็มีวิธีการใช้งานอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลย เราก็สามารถอ่านแล้วก็กดทำตามไปได้เลยนะคะ และสำหรับใครที่เข้าเข้าใช้งานเว็บไซต์ และเกิดปัญหาอะไรก็สามารถแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้ได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะเจอหมวดหมู่ให้เราเลือกแจ้งปัญหานะคะ หรือสำหรับใครนะคะ ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพไปเองก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่หมายเลขออเดอร์ของเราเมื่อสักครู่นี้ลงไปที่ช่องนี้ด้วยนะคะ เมื่อทำการเรียบร้อยแล้วก็ให้กดส่งตั๋วตรงนี้ไปได้เลย หรือสำหรับใครนะคะ ต้องการแจ้งติดต่อแอดมินโดยตรงก็สามารถคลิกไปที่ LINE แอดที่ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีแอดมินบริการเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย และสำหรับใครต้องการแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วยนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ปุ่มแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลย เมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็จะมีลิงก์ให้เรานะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆได้เลยค่ะ เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานหรือมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้อีกช่องทางหนึ่งเลยนะคะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราจะกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากัน และนี่ก็จะเป็นยอดแชร์ก่อนที่เราจะทำการรีหน้าจอนะคะ เสร็จแล้วให้กดรีไปที่หน้าจอหนึ่งครั้งได้เลย ค่ะ และตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ก็ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบแปด แชร์แล้วนะคะ ก็อาจจะต้องรอสักครู่นะคะ ให้ระบบดำเนินการสักครู่หนึ่งค่ะ และยอดแชร์ก็จะครบจำนวนที่เราเลือกไปนั่นเอง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ วันนี้พูดผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ